ประตูวงกบมาเลยเนาะกะ ได้ไปที่เรียบห้อย อุปกรณ์ที่ยังบ่พอแล้วก็ยังเหลือขาปูนอีกหาซอบนี่
ได้เอาวงกบมาฮอดเฮือนสาวพิมพ์เนาะ
เดี๋ยวสิให้หนุ่มๆย่อ
ก็จะได้หามลงไปส่งเพิ่น
ตอนนี้เนาะ
วงกบลงเนาะพี่น้อง
เพื่อ
ทีมงานเฮาก็ได้ซื้อบานตุ้มกบมาฮอดแล้วพี่
อ่ะ
ส่งเพิ่นฮอดเฮือนฮอด
น้องเอ้ยก็
ให้ทีมงานเอาลงก่อนพี่น้องเอ้ย
ซานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิได้หามเขากับบ่าวตะวันเพิ่น
ลงไปให้
บ่มันเคยอันนั้นยู่ข่าวน้ำยู่ข่าวเออโอเค
เอาบานไม้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อืม
อ่า
มันจังทนกว่าบานยาง
มันจะทนกว่าบานพลาสติกเนาะ
แต่ว่ามันก็อันมันก็กว้างมันก็ใหญ่น้ำเนาะบ่ตะวันเนาะ
เอาสีน้ำมันมาทานี่ก็
เพราะว่าตัวนั้นมันหอมตัวนั้น
แม่นเพราะว่ามันตัวนี้
ย่านบ่ลมรถเข็นแม่
มันบ่ล้มรถเข็นแม่พร ยืนอยู่นี่ก็ได้ตีหนุ่มๆเขายืนอยู่ได้ตี
ได้ได้ได้
เขาต้องเอาเขาไว้ในอย่าง
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่า ห้องน้ำเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วด้าพี่น้อง <laughs> โอ้ผิดขอโทษขออภัยมาพบกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วจ้าลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ยเว้าไว้น้อยหนึ่งเนาะขอโทษขออภัย
มีช่องแสกว่ะ
แล้วก็โอ้ยบ่าวตะวันขอยกำลังเปิดคลิปที่เจ้านี่ก็ได้เนาะเบิ่งในผู้พี่น้องผู้
อ่าสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีโดย
ผู้บ่าวขาเลาะสองคนมานำกะ สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะเบิดสุขุสุคนที่กำลังหับชมช่องสาวกึ่มใจสว่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนอีกแล้วประมาณสี่สิบองศาเซากึ่มก็สิพยายามเว้าช้าๆเนาะเพื่อพี่น้องสิได้ฟังเข้าใจแต่ว่าคันมาเบิ่งดูๆก็สิเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นสไตล์ของเซากึ่มขอโทษขออภัยที่เว้าไว้ก็ได้ อ่าพี่น้องมื้อนี้ เซากึ่มพามาอัปเดตเฮือนเซาพิมพ์เนาะห้องน้ำเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮ็ดกะ ได้หลายเติบเนาะ อันโอ๊ยบ่าวตะวันข่อยบ่แม่นคนอันบ้านโคกเนาะข่อยก็เว้าจังซี่แล้วข่อยก็เกิดอยู่สวรรค์มาแต่แห่เนาะเจ้าก็สิว่าบ้านกับเจ้าก็บ่คือเลยเนาะก็ตามสไตล์ของข่อย
คนละเรื่องเลยเจ้าน่ะเปิดไมค์
<laughs> เพราะว่าหยอกนะพี่น้องเนาะว่าหยอกกับบ่ตะวันบ่ตะวันเราแซวเราแซวเซากึมพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคมื้อนี้สิพามาเบิ่งอัปเดตของน้ำเซาพิมพ์ไปเบิ่งกันเลยจ้าจ้าจ้าไปไปไปหาแม่พิมพ์แม่พร ว่าไปแล้วแม่พิมพ์แม่พรไปเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปหาแม่พรเนาะ เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นอยู่ผู้เดียวสาวพิมพ์บ่อยู่สาวพิมพ์ไปซื้อเครื่องหรือหยังนี่แหละก็เลยเห็นแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็เลยสิพาไปหาเพิ่น อ่าสบายดีแม่พรโดยสบายดีเดี๋ยวเด้อหาหมองตั้งกล้องกับพี่น้องเอ้ย
โดยสบาย
เป็นไงกินข้าวเที่ยงแล้วบ่แม่
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยแม่ก็บ่ได้กินข้าวเช้า
อืมเป็นหยังแม่
เพิ่น เพิ่นหลายเวะหลายการมื้อเช้านี้เอารถไปส่งแด่
อืม
ผัดไปเบิ่งรถ ทางช่องนางมุกดาวันซื้อื
อืม อ ม
ให้
อืม
แล้วเพิ่นละลายเวะรายการแม่ก็เลยกินข้าวกับมะม่วงอีกคือเก่า
อืมโดยโดย บ่เป็นหยังเนาะแล้วก็ไอ้
โดย
มื้อนี้ไปจะได้ห้องน้ำก็เห็นเป็นหยุดแล้ว
หยุดสิมั่งยังบ่พอห้าซอบกับวงกบบานประตู
อื ม
บาน
ยังบ่พออยู่
โดย
พอมื้อนี้เรามอบเงินแล้วประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ยังบ่พอเนาะ
โดยเพิ่นมีบงไว้เฮอลูกเบิ่งอยู่เพิ่นชื่อไม้กับชื่อแฮชายหมดซ้ำเพิ่นว่า
อื ม โดย โดย
แล้วยังสิมั่งแดงสองซอบเขียวสามซอบ
อืม
กับวงกบบานประตูกับบานพับล็อกกับอันไล่ก่อนไล่แกนหมดนั่นละ
โดย
ก็คือสิแล้วบาดนี้
โอ้ยังหลายอย่างเนาะบ่พอเพราะว่าตอนนี้ก็ เงินผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาก็อยากว่าเบิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ายังขาดเหลือส่ำใดเดี๋ยวถ้าสาวพิมพ์มาก็จะถามอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
วงกบบานประตูก่อนยังบ่พอบ่
ยัง ยังบ่พอวงกบบานประตูกับบานพับบานประตูเนาะไล่ก่อนบานประตู
อืม อืม
ล็อกในล็อกนอกเนี่ย
อืม
กับซีมังห้าซอบ
อืม
ยังบ่พอ
บางเทื่อเราก็สิซื้อตัวจำเป็นก่อนเนาะตัวบ่จำเป็นก็สิได้ตัดออกเพราะว่างบมันเบิดแล้วทางผู้ใหญ่ก็
โดย โดย
เราก็ขออยู่ตอนนี้ยังบ่ได้อันครบ หลายอย่างเนาะพี่น้อง คือแม่เพิ่นเว้านั่นแหละเดี๋ยวสาวพิมพ์กลับมาจั่งสิพาไปเบิ่ง
โดย
ถามสาวพิมพ์เพิ่มเติม ยังบ่ได้กินข้าว
ยังแม่ก็กินข้าวกับมะม่วง
อืมแขกก็มะม่วงอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
เวลาสาวพิมพ์ไปอยู่ก็อยู่ผู้เดียวไปสิแหล้วเนาะ
โดยอยู่ผู้เดียวนะนี่แล้วบ่ได้กินแล้วลูกเอ้ย
อื
กินข้าวกับมะม่วงนี่แหละ
ม
ไปซื้อบ่ได้เด้เนาะ
อืมอืม
ก็เลยอ่ะ กินไปก่อนแม่ก็ข้าวก็หุงแล้วแต่บ่ได้อันกลับ
โดยโดยโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งนอกกันจ้ะเสริมสาวสาวพิมพ์มาเนาะ ได้ยินแม่พรเพิ่นว่าเครื่องอะยังบ่ครบไม้เบ้ยดินบอกดินบล็อกปูนปีนยังบ่ได้เนาะพี่น้อง ยังบ่ครบหลายอันหลายแนวอยู่นี่ฮะก็ ขึ้นซำนี้แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะเข้ามามื้อนี้ยังบ่ได้ก่อมามื้อนี้ก็ก่อแล้ว ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยได้ซำนี้ ก็ทางออกตะกี้เจาะประตูเพิ่นบ่ได้เจาะเพิ่นเจาะใหม่มั้งนี่พี่น้อง ต่อกับห้องน้ำ ต่อใส่กับห้องน้ำมันจังสะดวกสบายเนาะ ประมาณนี้แหละพอเพิ่นก็ถามันยังบ่ครบบ่หยัง ไม้สี่แปดมื้อนั้นเพิ่นซื้อมาใหม่ ประมาณนี้
มาจะใช้สามพิมพ์สบายดี
เอ้ย สบายดีเด้อครับ โดยมาจากข้างนอกเนาะ ให้ที่เราเป็น หมอนั่น
มันร้อนก็เลย
มาพอดีถูกไปส่งเพิ่นมา
อืม
ก็ของน้ำเพิ่นก็คือว่าเนาะตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็หยุดก่อนเพราะว่าเบิดปูนพี่น้องเลย
ยังยังสาวพิมพ์ยังบ่พอนี่ยังยังยังเท่าใด
ก็คือยังปูนเนาะยังปูนบ่พอก็คือว่าเราสิได้โบก โบกแล้วก็อันใส่ประตู
ตามวงกบเนาะ
อันนี้ละวงกบแล้วก็มุงก็ถือว่าแล้ว
อืมเรื่องที่ว่าที่บ่พอนี่คือว่าวงกบกับประตูกับปูนเนาะ
ปูน โดย
ไม้นี่พอแล้วเนาะ
พอ
ไม้นี่พอ
ยังประมาณเท่าใด
ก็บ่ได้ไปถามเบิ่งราคานะก็เลยกะบ่ถูก
อืม
ต้องถามเบิ่งก่อนว่าเพราะแม่นต้องเจ้าเจ้าต้องไปถามเบิดทั้งหมดทั้งมวลเนาะแล้วก็จังสิว่ากันเพราะว่าเงินนี่งบมันเบิดแล้วเพราะว่าเขามาให้เจ้ามื้อน่ะ
โดย
สามพัน กว่าบาท
โดย
เพิ่นผากมามื้อน่ะก็ สองพัน และเงินเก่ายังอยู่แล้วก็ตื้มให้เจ้าเพิ่นเป็น สามพัน
โดย
ยังบ่พอหาสอบบ่
อันบ่พอหาสอบเพิ่นสิเทนี่แหละปูนแดงสองปูนเขียว
โดย
อ๋อ
สาม
อืม
โดยโดย
ปูนเขียวแล้วเพื่อเพิ่นสิก่อทางหน้านี้ลูก
อืม
โดย
บ่พอ
พอ
ตั้งวงกบ
แต่สังกะสีนี่เพิ่นแทกเบิ่งนะบ่ว่าพอบ่สำนั้น
โอ้
เพิ่นเพิ่น
ลืมถามช้างจำเนาะ
แต่ว่าเพิ่นนับเบิ่งมีหกแผ่นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดก็คิดว่าน่าสิพอนะ
อ๋อโดยโดย
เพอเพิ่นนับเบิ่งแล้วแหละสังกะสีน่ะ
เพิ่นนับแล้วเนาะ
โดย
อืมโดยแต่ว่ามื้อนี้น่ะเพิ่นบ่ได้มาติ
มาเมื่อแล้วอันบ่มีเวเฮ็ดแล้วเพิ่นโจะคาปูนมาเทตัวนี้แล้วก็
อ๋อ
อืม
ตั้งวงกบ
เพิ่นเพิ่นเฉลี่ยว่าปูนเทตัวนี้น่ะสามศอกบ่แม่
โดย เพิ่นเพิ่นเฉลี่ยทางตัวนี้เลยบ่
โดย
แต่ตัวก่อหันยังสอง
อ๋อ
ตัว
ศอก
โดยโดย
ก่อกับโบกนะตัวที่ยังเหลืออยู่นั่นก็มีปูนนะแต่ว่า
เพิ่นว่า อ๋
อ่า
ใช้แล้วมันบ่พอ
อโดยโดย
ทั้งหมดที่เซาพิมพ์ถามสั่งประมาณเท่าใด
ห้าสอบ
ห้าศอก
แล้วก็มีอิหยังอีกที่ยังบ่พอตอนนี้
อันวงกบกับอันบานประตู
ทั้งหมดเป็นเงินเท่าใด
ถามมาได้บ่ได้วงกบกับบานเป็นยัง
อัน
บัด
วงกบน่ะไปถามมาแล้วสองแสนห้าแต่ว่าบ้าน
เพราะว่าได้ได้รับปากกันแล้วแหละก็สกึมถ่ายคลิปถ่าเนาะแนวใดก็สกึมยกเงินสกึมนี่ออกก่อนบ่เป็นหยังเพราะว่ากระเทินได้มาถ่ายคลิปเยือนไม่พอตั้งแต่ต้นแล้วก็สิซอยให้มันถึงฝั่งซะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้งบก็ยังบ่พอเด้อถ้าผู้ใดอยากซอยเหลือก็ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องสกึมใจสว่างแต่ว่าสิไปซื้อมื้อนี้ประมาณเท่าใดเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ขอโทษขออภัยพอดีเสียงโทรศัพท์ดังเดี๋ยวสิพาไปสะพิมพ์ไปซื้อมาแล้วซะเพราะว่าซอกึมกระเทินหับปากแล้วซอกึมกะสิถ้าซอยแล้ว
โดย
บานนั้นได้จะได้แต่บานเดียว
ทุก
บานไม้จะแพงอยู่ได้
บ้านนั้น บ้านใหม่น่ะแพงอันห้าแสนกว่ากีบ แต่คิดว่าถ้าเราก็อยากประหยัดเนาะอยากเอาสังกะสี
ยืนอยู่แดดอะ ยืนอยู่แดดยันว่านั่น
ซื้อหมวกมาให้ตามผู้ใหญ่
ตอกเอาแบบเอาเอาแบบเป็น
ซื้อหมวกมาให้
ใจดีบอก
เอาโครงห่างมันบ่
โดย
เพิ่นซื้อมาให้
แล้วเอาสังกะสีมาตอกเอา
ผู้ใหญ่ใจดี
โดย
มีบ่ได้เป็นห่างครับ
คือบ่
เอา
งามอยู่บ่
อืมคือคือ
งามเนาะ
มีบ่ตัวเป็นห่างที่ตอกสังกะสีใส่
เข้ากันกับคนอยู่เนาะโดย
บ่บ่มีนะ
มีมันต้องได้สั่งพิเศษบ่
ก็เห็นช่างเพิ่นบอกว่าเอาสังกะสีมาก็ได้แล้วเพิ่นสิเฮ็ดอันเป็นขอบให้
อื
มันเลยจั่ง
ม
ก็ถือว่าก็ประหยัดลงแล้วก็เราก็ได้ใช้งานได้คือเก่า
โดยโดย แม่น
โดย
ถ้าเพิ่นสิรับปากว่าเช็ดขอบปานให้ก็เอาไปซั่นก็ได้ง่ายดีเนาะเราเอง
ข่อยสิซื้อมันครบเลยมื้อนี้เพราะว่า
โดย
เพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยข่อยข่อยรับปากตกลงกับสะพิมพ์แล้วนะบ่ตะวัน
โดย
แต่เรื่องเงินนี่ยังบ่มีมาเด้อแต่ข่อยสิเฮ็ดให้มันแล้วในงบนี่ข่อยสิซอยไปก่อนของข่อยเพราะว่าข่อยรับปากแล้วข่อยก็เป็นคนมาถ่ายตั้งแต่แรกเนาะข่อยก็รับปากแล้วกับแม่พรเนาะ
โดย
แล้วเฮาก็สิพยายามซอยมันแล้วแล้วก็เบิดภารกิจแล้วก็ถือว่าซอย ฟังฟันและบ่ยังเอ้ยเฮาก็สิได้ไปหาซอยผู้อื่นแน่
ถ้าว่ามีอันผู้ใหญ่เข้ามาอีกเราก็จั่งสิได้เข้ามาหาเพิ่น
จังสิว่าแม่นเฮาก็สิปล่อยเพราะว่า
คือหัวชักโครกก็มีแล้วบ่ล่ะสัก
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็หลายๆช่องก็มาเนาะเฮ็ดมาหลายอยู่เฮาก็สิได้ปะก่อนเพราะว่าแต่ว่าก่อนสิไปเนาะมื้อนี้ทั้งทั้งไอกรก็โทรมาเดี๋ยวมีขาดเรือจังแน่ก็ยังบ่ได้บอกเราเพราะเราก็ยังบ่มีเงิน
มีแล้ว
ได้บาทก็คือขนม
ภาคส่วนอ่าภาคส่วนทางไอกรนี่แต่ว่า เพิ่นก็บอกอยู่พันธาน้องมีเงินหลายน้องออกก่อนในเด้อนางกึมเพิ่นบอกเฮาหั่นนะ
แต่มันก็
บ่เวียง
โดยโดย
เพื่อว่า เพื่อว่าไอ้อาบ่เวียงรบกวนจับกล้องให้แหน่ เพื่อว่าหยังเพื่อว่า เพื่อว่าเฮานี่ เคยเข้ามาตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่หมูวิเพฮูจักสาวพิมพ์เนาะพี่น้อง
ปีก็หกแผ่นเนาะ
เฮาเป็นคนมามาเฮ็ดมาเปิดโตก็แม่นเรื่องบอลลอนก็แม่นเพิ่นเข้ามาแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้กลับเข้ามาล้ำอีกเนาะแต่เฮาก็กลับเข้ามาซอยเพิ่นจนฮอดปัจจุบันนี้ และบัดนี้ห้องน้ำก็ยังบ่แล้วงบก็ยังบ่ได้พอเด้อพี่น้องแต่เซากึมก็มี
เข้ามาทางโฮมพี่ก็ได้จ้ะพี่
แม่น
พี่มา
มาอยู่นำข่อยพี่แล้วก็มีมีภาระใจว่าอยากซอยซะกระเทินซอยแหละแต่ว่าเงินนี่งบนี่บ่มีแล้วก็เงินนี่ก็ยังบ่ได้พอ แต่เซากึมสิจกเงินส่วนโตนี่ออกไปก่อน เพื่อว่าซอยให้มันเฮ็ดให้มันแล้ว เดี๋ยวสิไปถามสร้าง ว่าอุปกรณ์นี่อุปกรณ์วงกบนี่ที่มันยังบ่พอยังเท่าใดค่ะเหลือเท่าใดแล้วซอกึม
ขาดเรือหยังเนาะ
แม่นสิไปจ่ายเงินให้มันจบให้มันแล้ว
โดย
แล้วก็คือสิคือสิบ่ได้เข้ามาอัปเดตไปได้เพราะว่าหลายๆช่องก็เข้ามาอยู่เนาะเฮาก็สิป้าให้ช่องอื่นมาเบิ่งซะเฮาก็สิไปหาเคสใหม่ๆเนาะบ่ตะวัน
โดย
เพราะว่าก็มีหลายๆคนที่เขาก็อยากให้เฮาไปคือจังมื้อนี้ก็เซากึมก็ไปพูนพี่น้องผู้ไปโรงงานน้ำตาลผู้ไปส่งปูนน้องอ้อมหนึ่งโตนกับบ่เวียง
โดย
ใส่รถเจ้าของ เงินผู้ใหญ่ใจดีให้มากกับผู้ดีเป๊ะแล้วก็ขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเชื่อเนื้อไว้ใจเฮาแล้วก็ให้เฮาไปส่ง แล้วก็เฮาก็สิไปทางผู้แหละบัดนี้ก็มีแต่ว่าเฮาก็ดีใจนำเซาพิมพ์เนาะที่ได้สำนีเฮาก็ซอยเหลือเพิ่นไปแล้ว
โดยได้ชำนี้ก็ถือว่าดีเนาะสาวพิมพ์เนาะ
โดย
แม่แล้วก็
โดย
แม่น
ปลดหนี้ปลดสินเนาะถ้าเป็นเงินก็ถือว่าบ่น้อยเด้
โดย
ถือว่าโล่งอกเลยเนาะบาดนี้ยกนี่ออกจากอกได้เลยเนาะ
ทั้งหมดนี่บอกกรนี่เพิ่นซอยมากก็ประมาณยี่สิบปลายล้านเนาะพี่น้องทั้งค่าแพมพอกแพมเพิร์ดผ่านมาเนาะ
อืม โดย
โดย
มาซอยคำอัปเดตโน่นนี่นั่น คือจังช่วงหนึ่งเซากึมก็ให้แปลงโทรศัพท์ยังก็เป็นเงินเราแหละ แล้วก็เมื่อนี่หาห้องน้ำนี่ก็ยังบ่แล้วถ้าเกิดบ่แล้ว ก็ก็สิซ้ำนี้ก็ถ้าเฮาบ่ซอยเฮาก็บ่ฮู้ภาคส่วนใดหรือว่าคันมีช่องอื่นมาบ่หรือสิป้าให้เขาซอยบ่บ่ตะวันหรือจังได๋เฮาสิโจกเอาก่อนบ่เฮาสิไปทางอื่นบ่หรือจังได๋เจ้าพิจารณาซอยข่อยมึงดู บ่เวียง
ก็ เฮ็ดให้มันได้แล้วแหละเพราะว่าเราก็
เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ
อืม
ได้มา
ให้มันแล้วซะเพราะว่าอยากให้มันค้างคาเนาะเพื่อว่าบ่มีช่องอื่นมาช่วยเราเด้มันก็สิบ่แล้วของน้ำแม่นบ่เนาะ
โดย แม่น
บ่เห็น
อ่า
ข่อยเห็นอยู่ช่องอันทางอัน
มันก็มีช่องใหม่มาถ่ายนี่ก็หลายแต่แต่แต่เขาบ่ได้ช่วยเนาะ
เขาบ่ได้อัปเดตให้บ่ว่ามันบ่พอนี่เจ้าบ่ได้ถามบอกเขาบ่
สมมุติว่าหั้นนะ อ่ามันก็สิบ่แล้วของน้ำสาพิมพ์
ข่อยข่อยเข้าใจอยู่
อืม
ข่อยถามว่าช่องอื่นเขามานี่เขาคือบ่ขอความช่วยเหลือให้ซให้ผู้ใหญ่เขามาซอยแหน่เพราะว่าข่อยคิดว่า ตะกี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังเข้าใจว่าเงินเงินส่วนที่ส่งมาสิพอเนาะแต่เบิ่งสังเกตห้องน้ำมันใหญ่สมควรเด้พี่
โดย
อืมแม่น
น้องเอ้ยเผื่อหยังเผื่อว่าสิล้มรถ ล้มรถคนพิการเข็นเข้าไปเนาะเผื่ออยู่นี่ก็เพิ่น
โดย
ช่วงนี้มันก็วัสดุ
ต้องนั่งอยู่นี้แม่น
เตียง
อิหยังมันก็แพง
เพื่อเอาเอาเตียงเข้าไปได้เนาะ
เพราะเพิ่นเพิ่นอาบน้ำในเตียง
อืมแล้วบัดนี้คือจังว่าเซากึมก็คิดว่ามันสิแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดไปคือจังว่ามันมันต้องได้แบบว่า
อืม
มันยาวเนาะบ่ตะวัน
แม่น
แม่น
มันได้แบบเออยังอันนี้ยังอันนี้มันบ่แล้วมันหลดเป็นยืดเยื้อนะ
บ่ได้มันบ่ได้เรื่องง่าย แม่น
หนึ่งมามันหยังก็แพงแน่คุมื้อนี้เนาะ
คือจังแบบ แม่นแม่นก็แพงเด้อพี่น้องเอ้ยแบบว่า
วัสดุอิหยังแพงเหล็กอิหยังก็แพงหมดช่วงนี้เนาะ
แม่นแล้วก็คือแบบว่า กะเซากึ่มก็เข้าใจอยู่เนาะแล้วก็คือว่าบางเทื่อเฮาก็อยากให้เขาได้ จนว่าตัวเองก็โอ้ว่ามันบ่ธรรมดาเด้มันหลายอย่างจังซี่เนาะมันก็ยังแบบบ่แล้วบ่ยังบ่เดี๋ยวสิพาสาวพิมพ์ไปเบิ่งก่อนว่าเงินเฮานี่สิพอบ่แต่ในใจเฮาก็อยากให้มันแล้วเนาะเฮาอยากซอย
โดย โดย
แต่ว่าผู้ซอยก็บ่ยังบอกว่าถ้าได้เงินก่อนถ้าสมมุติว่าผู้ ผู้ผู้ว่าสิซอยได้เงินก่อนถ้าเฮาออกเงินนี่ก็เป็นเงินเฮาได้เนาะแต่ว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ได้เบิ่งอยู่ซ่องตอนนี้ก็อยากซอยเหลือเขามาก็หับมาพี่น้องมันยังบ่พอตอนนี้เอาตรงๆตอน
โดย โดย
แม่น
นี้มันยังบ่พอเด้อ เพราะว่ามันใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาผู้
ใน
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อีหลีสองเมตรครึ่งห้องน้ำนี่
อ่าแม่นสองเมตรคูณสองเมตรบ่สะพิมพ์มันจะได้
โดย
สองเมตรครึ่งเด้
สองเมตรครึ่งบ่
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรครึ่ง
สองเมตรห้าสิบ
คูณสองเมตร
เพราะว่าห้องน้ำ
คูณสอง
โดย
นี่เขาเฮ็ดเฉพาะ
เมตรพี่น้องเนาะ
สำหรับคนอ่าเป็นอัมพฤกษ์เนาะ
อ่ากว้างเติบ
โดย
เป็นอัมพฤกษ์บ่ได้เฮ็ดเพื่อคนธรรมดาปกติได้
แม่น
แล้วมาเห็นแล้วก็บ่แล้วแล้วก็คือรู้สึกว่า
เพราะ
เจ็บหัวอยู่แต่ก็สิซอยแล้วมาแล้วเบิ่งก่อนว่าสิจังใด
แต่หนึ่งมาก็นี่เราต้อง
เพิ่นต้องยู่รถเข็นเข้าไป
ต้องได้เทนี่ต้องยู่รถเข็นออกมานี่ให้ได้
อืม อ๋อคือว่าพืชนี่ต้องต้อง
ใช้แม่ลองยู่ออกมาดูแม่
โดย
ต้องเทให้มันเพียงกันเลยกับเพื่อนใหญ่ได้เลยนี่เนาะ
นี่แหละ
เพราะว่า
ให้มันอยู่ง่าย
ถ้าว่ามันบ่ถ้าว่าเราบ่เทนี่มันก็
ก็แม่ก็
อ๋อ
ไปมา
ยู่บ่ได้รถเข็นเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าแม่นแม่นแม่น
แล้วประเทศแม่ก็ไปบ่ได้
โดย โดย
ขึ้นบ่ได้
คือว่า เทเพียงนี่คือว่าแม่ก็สิช่วยเหลือตัวเองได้บ่เข้าห้องน้ำห้องในบัดนี้
เลย เขาได้
อ๋อ
ได้เนาะ
ได้แม่เชื่อเขาเท่
โดย
คือหัวหัวชักโครกนี่เอาแบบไหนจะสาพิมพ์แบบนั่ง
เพ่งเลย
เอาสักโคกสักโคกแบบ
ย่อบ่หรือว่าแบบแบบนั่ง
ชักโครก
นั่งนั่นแหละนั่งนั่นแหละ
นั่ง
โอ้
เพราะสำหรับคนอันเป็นอ่ะ
โดย
โดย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 
ส่วนทรงล่างเพิ่นย่างบ่ได้ก็ต้องใส่ไปนั่นอยู่แล้ว
แม่น
โดย
บัดนี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิเบิ่งก่อน
อืม
ซอกกึมสิพาเพิ่นไปซื้อให้มันแล้วเนาะทางไอกอนก็ว่าอยากให้ซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเพิ่นก็มีแต่ว่าฝากซอกกึมเป็นคนดูแลว่าซั่นซะ
โดย
อืม
แต่ว่าเฮาก็สิให้มันถึงฝันเพิ่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คลิปนี้ก็รู้สึกว่าเมื่อยเนาะเพราะว่ามันก็ยืดเยื้อมาโดนหลายมื้อก็คิดว่าซอกกึมมันสิแล้วเพราะว่า มันก็บ่ได้ว่าเฮาเนี่ยมันใหญ่ซั่นซะมันใหญ่เกินเกินคาดที่เฮาว่าไว้ไว้เว้าไว้
แม่น แม่น
อ่ะแต่ซอกกึมก็ได้เว้าเว้าแล้วซอกกึมก็สิเฮ็ดเนาะ
โดย
ถึงเฮาสิซ่องน้อยๆแต่หัวใจเฮาใหญ่พี่น้องเอ้ยเฮาบ่แคร์ดอกซึ่งเฮาคิดว่าคนอื่นต้องเข้ามาหาเฮาอีกแน่นอนบ่ตะวัน
แม่น มันงบบ่พอก็คือว่าต้องจกทุนตัวเอง
โดย
แม่น
ใส่เนาะสะกึมเนาะ
จกถึงตัวเองกับบ่ย่านสำหรับซอกกึมนะ ถึงไสถึงกันพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ยังไลมาอัปเดตซำนี้แหละฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซอกกึมนี่เนาะ
<laughs> แม่นเป็นกำลังใจให้แม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับทีมงานเฮาเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือแบบว่ามันแม่นเป็นกำลังใจให้แน่ แม่นที่จะมีบ่าวตะวันบ่าวเวียงเนาะบ่าวตะวัน
ไปนำกันเนาะ
Channel บ่าวเวียง Channel นี่แหละมื้อนี้มากับสองคนมื้อนี้ก็ขอมกขอบใจสำหรับผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเฮาผ่านมาไว้วางใจเฮาเงินทุกบาททุกสตางค์เฮาก็มาซอยเพื่อเพิ่เงินบ่พอกระจกเงินเจ้าของใส่อีกพี่น้องเอ้ย
โดย คนร้อยจะกึมคนร้อยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ร้อย เกินร้อยเกินร้อยพี่น้องเอ้ย
ยกล้อยกโป้ให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่มันฮอดห้าหมื่นคนติดตามไวๆอะ
อ่า
โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่ยังไลฟ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ
<laughs> โอเคเนาะทางเฮาก็สิเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้
โดย
ซอกกึมก็จะได้ลาคลิปนี้ไปก่อน
พี่ให้น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โดยโดย
ขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจซอกกึมเนาะและเมื่อนี้ซอกกึมก็สิพาซอกพิมไปซื้อปูนซื้อหยังอะไรแล้วก็จังพ้อกัน คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิได้กล่าวเข้ามาสบายดีอะ
วันนี้คือว่าเฮาสิไปเบิ่งวงกบบ่หรือจังไดบัดนี้
บ่มี
แม่นพาเราไปซื้อวงกบ
บ่มีมือ หยุด
เนาะ
ซื้อปูนบ้างมา
สต็อปนะ
ซื้อวงกบซื้อปูนแหละปะ
คือพาไปที่วงกบเนาะ
แม่น
พี่น้องเนาะ